ก็สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกเช่นเคยนะครับผม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นเกียงโป๊ตัดแต่งนะครับ ตัด มีออเดอร์เข้ามาเท่านั้นนะครับ ถึงจะตัดเป็นเกียงโป๊นะครับสำหรับงานโป๊สีรถยนต์ที่มืออาชีพเลือกใช้นะครับ ก็คือ ตรากังหันนะครับ ที่อยู่กับช่างมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ผมทำงานเกือบสามสิบปีแล้ว เข้ามาก็เห็นกังหันนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ กังหันก็น่าจะเข้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้อีก นานพอสมควรนะครับ น่าจะสี่สิบ ห้าสิบปีแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมเห็นมาเนี่ยเกือบสามสิบปีก็เห็นกังหันเนี่ยอยู่คู่กับช่างสีไทยมานานแสนนานแล้วครับอ่ะนี่นะครับสองคู่นี้นะครับที่ตัดแต่งตัดแต่งพร้อมใช้งานนะครับ การตัดก็คือจะตัดออก เส้นกระดาษกาวหนึ่งนะครับ ปกติแล้วมันจะยาวนะครับ มันจะยาวอย่างนี้เลย ถ้าตัดออกแล้วมันจะได้อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทีมงานของอู่แซมออโต้เพ้นนะครับ โดยหัวเรือใหญ่นะครับพี่แซมนั่นเองนะครับ ก็ได้สั่งเกียงโป๊สองคู่นะครับ พร้อมจัดส่งให้วันนี้นะครับ ผมก็รอรับได้เลยนะครับ ก็ นำเกียงโป๊นี้นะครับ ผมไปสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ ก็ขอให้ทีมงานนะครับ ของอู่แซมออโต้เพ้นนะครับ ผลิตผลงานที่มีคุณภาพดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ผลิต ความเป็นมาตรฐานก้าวหน้าต่อไปนะครับ ก็ ติดตามเพจอยู่นะครับ ผมก็เพจแซมออโต้เพ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอู่แถวแปดริ้วที่แบบว่าเป็นกระแส ในโซเชียลนะครับ อย่างอย่างเมามันอย่างกว้างขวางนะครับผม ในเรื่องผลงานที่โดดเด่นนะครับ แตกต่างนะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานของแซมออโต้เพ้นนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับผมนี่เลย ผมจะขึ้นรูปเพจไว้ให้นะครับ นี่นะครับแซมออโต้เพ้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดส่องดูผลงานของอู่นี้ได้นะครับ คุณภาพจริงๆนะครับ ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอช บี Body เต็มระบบนะครับ เกียงโป๊สองคู่นี้นะครับ ก็ไม่รู้ทีมงานท่านไหนจะได้ครอบครองนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวัง เกียงโป๊คมมากนะครับ <laughs> ขณะที่ผมแต่งอยู่เนี่ยก็แอบเข้ามือผมอยู่นะครับ อันตรายมากๆนะครับ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับงานนะครับ โอเคครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ทีมงานของแซมออโต้เพนจัดส่งครับผม